พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สังกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสกโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสันทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโวละหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปฏิลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัตวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชขังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมทปริตตัญจะอาตานาตยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตตาลสัญชาตา พาหิรัชชตุปัฏฐวา อเสสาวินยังยันตุอนันตจินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินปัญชลมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตานิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเลติ